กำลังจะทำการจุดนะครับคนเดียว คนอื่นหลบนะครับวิ่งไปไกลๆเลย จุดเข้าไปแล้วครับวิ่งทันที หลบเข้าที่บังเกอร์ ดูนะครับบังสุดท้ายของสิทธิ์วัดป่าบั้งไฟแสน ขึ้นไปแล้วอย่างระเบิดโอ้โห บอกแล้วบอกแล้ว นี่แหละครับถ้าเชื่อช่างบั้งไฟ ความปลอดภัยนะครับ นี่แหละครับขนาดช่างบั้งไฟ
มันได้มีกวาง
แต่ก็ขึ้นนะครับพ้นพื้นดินขึ้นไปแล้วก็แตกอย่างสวยงาม
ครับแตกสวยงามมีให้ดูนะครับก็มีให้ดูบ้าง
เป็นไฮไลท์ของแต่ละปี
เลยครับ จุดแล้วครับ
ก็ให้
วิ่งเลยนะครับเข้าบังเกอร์เลยนะครับ
ให้ข้อมูลที่หลังก็แล้วกัน
ครับเข้าบังเกอร์นะครับ
สองบั้งนั่นแหละที่เลื่อนลำดับนั่นแหละ
กติกาก็ยังเหมือนเดิม บ่ขึ้นกระแตก บ่แตกกระสุ นี่ละมันบ่สมบูรณ์ มันบ่อ้วน
อ้าวขึ้นแล้ว ไฟขาแดง ไม่สมบูรณ์อาจจะได้ใช้ก็ได้ ดูนะครับดูมีสุด ลงแล้วนะครับแต่ล่มยังไม่กลาง
ถอยดูบั้งไฟนะครับที่อยู่สวนยางดูบั้งไฟแงนดู
ลมไม่กลางนะครับลมไม่กลาง
ไม่วิ่งไม่วิ่งค่อยๆขยับดีครับไม่วิ่ง
บั้งไฟล่มไม่กลางนะครับ หล่นเลย
อ่าตรงตรงนั้นนะครับที่คนไปดูเยอะๆเห็นไหมครับ